พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ ตปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาตอบคำถามเพื่อนในแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ได้สอบถามกันเข้ามานะผมนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราได้มีการนำคำถามของเพื่อนๆเนี่ยมาตอบคำถามกันนะครับ ให้เคลียร์ชัดกระจ่างไปเลยนะครับผม โดยนะครับเพื่อนท่านนี้เนี่ยเขาก็ได้ถามเข้ามานะครับผมในทำนองว่านะครับ อ่ะ ผมอ่านให้ฟังดีกว่านะครับ ได้มีการถามเข้ามาว่านะครับ ผมกับกับภรรยานะครับผมหรือเมียนั่นเองนะฮะได้แยกทางกันแปดเดือนแล้ว แต่เรายังไม่ได้หย่ากัน และผมต้องการหย่ากับเธอ เพราะเธอไปมีแฟนใหม่ เป็นชาวต่างชาติ และไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันแล้วนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูลูกแม้แต่บาทเดียวนะครับ ผมต้องการลูกทั้งสองคนนะครับ ผมต้องทำอย่างไรถึงจะได้ลูกทั้งสองคน และฟ้องหย่าเธอนะครับ ผมไม่มีหลักฐานอะไรนะครับ นอกจากรูปที่เธอโพสต์ลงใน Facebook นะครับ ตอนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ และตอนนี้เธอก็ยังอยู่ที่ต่างประเทศอยู่นะครับ ผมต้องหาหลักฐานอะไรเพื่อจะไปฟ้องและมีวิธีไหนที่ผมจะไม่เสียลูกทั้งสองคนที่ผมเลี้ยงดูมาไปให้เธอนะครับผมเนาะในประเด็นคำถามที่ได้มีการถามเข้ามานะครับผมก็คือจะฟ้องหย่าได้หรือเปล่านะหรือและนะฮะทำยังไงถึงจะได้ลูกมาเลี้ยงนะครับผม ผมขอแนะนำนะในทางข้อกฎหมายอย่างนี้นะครับผมว่านะครับ การที่ภรรยานะครับ ไปมีชู้และอยู่กินกับชายชู้ซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับนะฮะสามีอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเลยนะครับผมเนาะแบบนี้นะฮะการกระทำดังกล่าวถือว่าเข้าข่ายเป็นเหตุให้ฟ้องหย่าได้อย่างแน่นอนนะครับผมนอกจากนี้นะครับ การที่นะฮะภรรยาคนดังกล่าวเนี่ยครับเขาไม่อุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์ทั้งสองคนแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ถือว่าเป็นการใช้อำนาจปกครองเกี่ยวกับตัวผู้เยาว์เนี่ยโดยไม่ชอบนะครับ ทั้งสองกรณีนะครับผมท่านในฐานะที่เป็นสามีตามกฎหมายเนี่ยและเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์ทั้งสองร่วมกันกับบิดากับกับภรรยานะฮะนะมีสิทธิฟ้องหย่าและและมีสิทธิขอเพิกถอนอำนาจปกครองของภรรยาต่อศาลนะครับ และให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้ท่านเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรทั้งสองคนนะครับ แต่เพียงผู้เดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยฮะท่านสามารถไปเปิดหาข้อมูลหรือหากฎหามาตราได้นะครับที่มาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกวงเล็บหนึ่งนะครับ และมาตราหนึ่งห้าแปดสองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการตอบคำถามของแฟนเพจท่านนี้นะครับ ท่านใดที่มีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทางแฟนเพจหรือว่าจะโทรมาหาทนายความได้โดยตรงครับผมทางเรายินดีช่วยเหลือทุกท่านอย่างเต็มที่นะครับ ส่วนในครั้งหน้านั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หากใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกันด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ